อันนี้หอมซอสๆครับผมจิ้นขวายยางครับผมนี่เป็นลาบดิบก่อนเนอะ
ใช่อะ
ซานะครับเนาะ แกงออมครับตรู หอมซอสๆครับมาครับมาครับมาครับเอาอย่างมากินแรงวันนี้นะครับเนาะมาไหมครับกินลาบกินซาเขียงจิ้นอบตแย้มสมไหมครับผมมีลาบมีแกงมีลาบมีซามีแกงมีอย่างครบเลยนะครับเนอะมีโต๊ะเขากินตัวยามแรงนะครับเนาะนอกจากลาบจากแกงกันนี้ครับผมเนาะลูกจิ้นครับผมนี่ของแก้มยางคือลูกจิ้นทอด อันนี้หอมซอสๆครับผมจิ้นควายยางครับผมจิ้นควายปิ้งเนาะ
สำหรับการเดินทางผมเริ่มต้นที่โลตัสอำเภอพานขาขึ้นขับไปตังเจียงไฮ้ขับผ่านแยกบ้านดอยขับผ่านแยกชัยมงคลถึงเซเว่นแม่ข้าวโตนถึงชะลอรถเขียงจิ้นอบตแยมจะอยู่ซอยสองบ้านป่ากอเจริญเมืองตรงข้ามปั๊มพีทีขับเข้าไปร้อยเมตรลั่นอยู่ขวามือเลยครับ
เอาละครับผม มารอเจ้าของละจดเองเลย <laughs> แม่เป็นก็มาจดน้ำสมุนไพรนะครับเนาะ มากินลาบกินซ่าแล้วก็เอาพริกลาบมาฝากเป็นขายด้วยนะครับเนาะ
แม่นเจ้า
พริกลาบเอาอย่างมากินแรงมีขายที่เพจนะครับเนาะเขียงเนื้ออบตแยมนะครับเนาะ มาซื้อจิ้นไปลาบไปซ่าหรือว่าจะมาซื้อซาซื้อลาบกินกะแวะมาซื้อพริกลาบผมด้วยนะครับเนาะนี่นะฮะ เอาจิ้นหนึ่ง ลาบคั่ว ซาดิบ ต้มแซ่บแล้วก็แกง มาครับซอยจิ้นซานะครับเนาะ
อ่ะลูกค้าหลับเองนะจ๊ะเนาะ
โอ้โอ้โอ้ ผมได้ลาบเหมือนกัน
ผมได้หลาบเมินครับ
ไปอยู่แม่สายผมเคยได้ลาบนะแต่ว่า
ครับ ซอยอย่างเดียว
ซอยอย่างเดียวเนาะเอ้ย เสียงมีดกระทบเสียงมันตึงเป็นเสียงเต้
ไพเราะ
ซาดิสนะครับ
สวัสดีครับผม ทุกอย่างนะครับหกสิบบาทนะครับเนาะจานละหกสิบบาทครับผมเป็นลาบเป็นซาเป็นแกงนะครับเนาะ
ครับผม
ยามแรงจีมาซื้อกันได้ครับ อืมอันนี้เป็นซานะครับเนาะ จักไข่ หอมแดง ผักไผ่หอมรวนมะพร้าวครับใส่ลงไปซื้อไปเป็นของแก้มที่บ้านก็ได้นะครับเนาะ
เลยครับผม
หรือจะมาซื้อจิ้นสดๆ จิ้นควายสดๆนะครับเนาะไปลาบไปซาที่บ้านก็ได้ครับ มีซาจิ้นนะผมหกสิบบาทพอเด้อครับอืมจะได้เป็นบ้านนะครับ ลาบนี่ผมขอคั่วนะครับนี่นะผมข้านกินลาบดิบครับผมจะกินซาดิบแต่ผมอยากกินลาบคั่วเนาะ มาครับอันนี้ลาบดิบนะครับเนาะ เราไปโซ่แหกเกิง โอ้อีกาลาบ มาแล้วครับผม นี่เป็นลาบดิบก่อนเนอะ
ใช่อะ
ซานะครับเนาะ
แม่ลูกเนี่ย
มาแล้วครับผม แกงออมครับตรู ต้มแซ่บเนาะ จวด
ใส่นะกึบตัวลูก
เออใส่สักเกลือวะแม่กะเชียดิ๊กๆเนาะหมูผมกับข้าวพรรษาครับเนาะ องค์เขาลงหางนกนางแอ่นครับนี่นะดู ไปเปื่อยเลยเคี่ยวบะดี้ก็กินได้ครับเนี่ย
อ๋อแกะเอาสักหน่อย
ครับ อดโทษเลยเนาะ ลาบคั่วขึ้นน้ำเบอร์วัน ไผ่บะคั่วผมถึงจะคั่วช่วงนี้นะ เหมาะหวานเจี๊ยบ